สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ Kiatnamkin ครับ เราไปทุกถิ่นหากินกับชาวบ้าน วันนี้อยู่ที่ครัวระยำจำใจเหมือนเดิม โอ้โห
มือนะคนเมื่อ
วันนี้มานำกินเมนูของเจครับ
ลืมฮะ
เมนูอะไรครับ เมนูอะไร จะทอดอะไรครับ โอ้โห เมนูรสนี่ครับ เมนูครับปลากระพงขาวครับ แกบอกแกจะทำ กระพงลุยสวน ปลากระพงขาวลุยสวน ตอนนี้ครับ ทอดถั่วก่อนครับ โมเมนต์ มะม่วงหิมพานต์ด้วย ไม่มะม่วงหิมพานต์โอเคครับส่วนประกอบ โอ้ย ไม่หมดวันนี้ เอา โอเคครับ ได้ที่แล้ว ปลากระพง ขาว กับแก้มชั้นดี กับข้าวก็อร่อย วันนี้กินอาหารทะเลครับ
กรอบ
มีบุญปากวันนี้กินอาหารทะเล ใจจอ ระยำจำใจ
กินเป็นไฮแล้วไม่ได้เอาไปจกทาน
ฮะ
เขียงก็
จ้างค่อยบ่ได้บอกว่าค่อยสิปิดจุก
เราว่าคือบ่บอกให้มือแรงแบบนี้ บ่บอกไปแบบนี้ยังบ่ได้ปะ
กินนี่แหละ
เล่าก่อน
กับแกม
ทอดปลากระพงลุยสวน
เจ้ามาที่ในเมือง อย่างก้อนอย่างเนื้อ อันนี้ก็ได้
ที่จะมันทั่วกูจะละคันนี่
ย่าแหละ
เอาเหลืองเฮือนงามเนาะ เดือดคือส้นหัวมันเนาะ มันทึกมันส้นหัวมันทึกนะ
เดี๋ยวค่อยนี้
เออ ตัวมันใหญ่ครับตัวมันใหญ่พด
ถ้าเราลงมาไปทีละน้อย
ครับบ่ได้รับ ก็บ่มีเป็นเด็กคือบ่เห็นเลยวะ เทบย่างมันน้อย
ตอนนี้แม่ครัวเรากำลังศึกษาเมนูอยู่ครับใจเย็นครับพี่น้องครับใจเย็นแน่พี่น้อง ศึกษาเมนูอยู่ครับ
ชอบ แต่มันต้องคน รู้ว่างานดีบ่ดีเงินดีบ่ดีถ้าล่ามเอาไปมันเอาไปได้ไหม เพราะมันได้เงินมันก็ ก็มัน คือล่ามนี่เขาบ่ว่างเอาไปลงรถ มีเงินดีบ่ดีก็ยากเจ้าละ มันเพราะว่ามันได้เงิน
ก้อนสองสาม
เมื่อคืนนี่ก็โทรมาหาค่อยไปเอาปลาบึกอยู่สิว่าไอ้บันนโย ปลาบึกสะไผวะ
ก้อนไหน
อ้วนกองพันนี่นะ รวมอื้นเตรียมเหไปเอาปลาบึกพุ่น
มะพร้าว ตักไป หลายบรู้เขา
ไป สีแดงโทรมาอะไร จ้า
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมากเอาไป
นี่น้ำยำครับน้ำราดครับน้ำราด
ไม่อย่างบ่ได้ใส่ที่ไปใส่ ใส่ก็บ่เห็นอยู่แล้วว่า ไปเบิ่งมาเมื่อกี้นี่เบิ่งเก็บลงขยะแล้ว
เยอะไปไหมนะ
โอ้ยเนื้อนิดเดียวเอง
ฮะ
กัน
เขาว่านิดเดียวปลาตัวบางใหญ่
มาจะปี
ปลาตกง่ายบ่พอบ่
เออ
ปี
พอบ่
ก็พอไป
ฮะ
อืม
บ่พอพอแล้วเขาเอา
อ๋อ ว้าว
ก็เฮ็ดงานอยู่อันโรงงานอยู่นะแต่บ่ได้ลาออกออกมาเลย
ไฮไลท์ครับ เม็ดมะม่วงด้วย โอ้ได้กินเลย โอ้เอาเลยเลย
เอา ผักชีโรยหน้าไหม ผักชีโรยหน้าไหม
แล้วแต่แล้วแต่
ไป
ปลาลุยสวน
วันนี้เมื่อกี้
ได้ทั้งใบทั้งก้านมาเลย รักก็จังโรยโอเคโรย
วันนี้ ลงมา
ทำไม โอ้
เม็ดมะม่วง ไปดูในคลิปจ้ะ
เน้นผักแล้วก็มาเฮ็ดน้ำจิ้ม
เอาตั้งโต๊ะครับตั้งโต๊ะครับ
เอายกไปตั้งเลยค่ะ
ได้เวลาตั้งโต๊ะอาหารแล้วครับพี่น้องโอ้เซ็ตจังน้อยเนี่ย
โจมนะแม่ไผ่สิโจมหัน
เซ็ตจังน้อยเนี่ยโต๊ะกับไปต้มแมงส่วนไหม
พรีเซนเตอร์เอาเด็กเสิร์ฟ
ตามันยัง
ตั้งโต๊ะ
ตามันยังบ่มื่นซ้ำ
เอาเด็กเสิร์ฟโต๊ะจีนของเราครับ
เด็กเสิร์ฟบ่
เอาเช็ดโต๊ะก่อน
ไปกินข้าวกับคุณเธออ่ะ
เอาเด็กเสิร์ฟวาง แล้ว
โอ้โต๊ะพิเศษ สุดยอดสุดยอดสุดยอดโต๊ะพิเศษ
โอ้ย
สวยซิมก่อน
วันนี้
โอ้ยแขกของเราครับแขกของเรามาจะมา
มา
ไป
VIP
จับ
ไปนอนอยู่ไปนอนอ้ยู่กับอี
VIP จะมาแล้วโอ
ไป
ดำไปเร็ว ไปแม่ เร็วเร็วเร็ว
น้องโซน้องโซอย่าเพิ่งนะน้องโซ
น้องไปกินข้าวก่อนมาไหม มาเข้ามากิน
อะไรแม่นี่ แนวกับแนวแก้มเนี่ยไปเลยแม่
มาครับ
นอนอยู่ไปนอนอยู่ไป
ใครจะเป็น กับข้าวใครจะเป็นกับแกมก็แล้วได้ครับตามสบายครับข้าวก็มีเหล้าก็มี หมุยดีกีก็มา พร้อม ฝีมือ เจ๊ระยำจำใจ กรอบขนาดจน กุ่นกลางก็
นี่ที่จุดนี่เด็ก
เสียบ
เอาแล้วก็ปะเด็ดนะ
ลอง เดี๋ยวพากล้วย
หมวบ
กรอบ รสชาติสะใจ
ไม่ทันแล้ว ทันเนาะ
ขออีกคำขออีกคำครับ
นี่
แม่ครัวทำครั้งแรกคุณเนาะ เบิ่งคลิปมาพร้อมทำไปพร้อม <laughs> โอเคแม่ครัวชิมครับ อ๋อ ฝีมือเจ้าของหรือเปล่าเนี่ยเอ้า เม็ดม่วงกันแซ่บเม็ดม่วงกันเลย เป็นไงมือตัวเอง <laughs> เอารอบวงนี่รอบวง เจ๊ไม่กินเหรอเจ๊ มาชิมมาชิมไหม ต้องชิมกันครบทุกคนเลยครับ มา
ถ้าเปรี้ยวนะคือ รสมะนาวเป็นชิ้นเพราะหอมบริบีมะนาวไส้
วันนี้ มีบุญหลายมีได้กิน
ปลากระพง
ปลากระพงของเจ๊จอ
ซ่อมเหรอเธอ
สุดยอดสุดยอดครับ บุญปากเลยวันนี้มานำกินจนได้ ถึงแม้สิค่ำก็นำมากิน
เพราะลุยสวนนั้นเป็นสมุนไพรทั้งนั้น หอมแดงกระเทียมขิงข่าและขิงตะไคร้
กับแกล้มชั้นเลิศกับข้าวชั้นดี
รอบหน้าเอานี้เริ่มมาด้วยปลาช่อนเนี่ยอ่ะ
เอาเจ๊พรตอนนี้เจ๊พรโอ้ยเปลี่ยนกัน
แปะซะอันนี้กับแปะซะอันนี้ลอยต่อกัน
อันนั้นไปซะมันจะมีมันจะมีเหรอ
มันคนละ รสชาติแตกต่างกัน
ไปซะมันจะมีน้ำให้สด
แต่ซ่าก็อร่อย
ซอสต้มยำ ต้มส้มมันแกงส้มภาษาแกง
มันมีแต่กระดูกมันวะ
เราต้องปีน
เนื้อมันนี้
ต้องพลิก
แซ่บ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 
<laughs> ปีนข้างนึงขึ้นมาก็ได้ เป็นไงเจ๊ เข้าท่าอยู่อ่ะ
อร่อย
โอเคสะอ๋อขอบคุณครับ
มากมาย
โอ้ยเข้ามาเลยโทรศัพท์
เข้าอ่ะ
มาเล่นมา
กันเลยมา
นี่
ช่างน่ะนะจะสามก้อนร้อยอ่ะใจ สามมะพร้าวมันจะยุ่ยเลยได้มันจะบกแข็งคือไอ้นี่ได้ใส่ตู้เย็นไว้มันก็จะยุ่ย
จำมือแรกก็ไม่ได้คิดยางว่าติ
อันนี้น้ำตาลตะโนด
น้ำตาลอันนี้เขาอันนั้นหลาย
กินแต่เครื่องแล้วมันแซ่บ
นะคะ
โอเคครับ
กินแต่เครื่อง
สุดยอดสุดยอด
เอาเครื่องมันก็สมุนไพรเนาะสมุนไพรทั้งนั้นนี่ค่ะ
ครั้งแรกของ กุระยำครับ เมนูนี้ว่า แกถนัดแต่เมนู
ปลาลุยสวน
ของใต้ครับ ถ้าเมนูใต้แกถนัดก็ไปอยู่กรีดยางอยู่ใต้แต่ปลอดภัยครับผม <laughs> ถ้าไม่ปลอดภัยก็กลับมาไม่ดีแล้วต้องแสดงว่ากรีดยางอยู่ใต้แบบปลอดภัย <laughs> ปลอดภัย
อยู่ใต้แบบปลอดภัย
ปลอดภัยครับปลอดภัยครับ ถ้าไม่ปลอดภัยกลับมาไม่เต็มร้อยหรอกครับโอเคครับ คลิปนี้เรากำลังจะลาไปแล้วครับพี่น้องโอ้โห อดไหวแล้ว การให้เลยพี่น้องขอกินดีกว่ามานี่ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนเด้อครับ บ๊ายบาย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 สวัสดีครับ